ในคนที่เคยเสริมจมูกมาแล้วมีซิลิโคนอยู่ในจมูก แล้วอยากเพิ่มความโด่งพุ่งที่ปลายจมูกเนี่ยชอบมาถามหมอว่าอยากจะแก้แค่ปลายจมูก อยากจะเสริมแค่ปลายจมูก แค่ใส่เนื้อเยื่อเทียมหรือใส่กระดูกอ่อนหูไปยัดไปที่ปลายจมูกจะได้ไหม หลังจากที่หมอลงคลิปเรื่องการเสริมจมูกแค่ปลายจมูกก็มีคนถามแบบนี้เข้ามาเยอะมากเลย ถ้าเสริมจมูกอยู่แล้วมีซิลิโคนในจมูกแล้วไม่ยอมให้หมอรื้อทั้งหมดอันนี้หมอไม่รับเคสนะคะ การที่เราจะเอาอะไรก็ตามไปยัดเพิ่มที่ปลายจมูกในจมูกคนไข้ที่ใส่ซิลิโคนอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดความตึง และไม่ว่าเราจะใช้กระดูกอ่อนหูหรือว่าเนื้อเยื่อเทียมก็ตามนะ ถ้ายัดเพิ่มไปปลายซิลิโคนน่ะแล้วมันเกิดความตึงเนี่ยสิ่งที่เราใส่เข้าไปมันก็จะฝ่อสลายหายไปอยู่ดี ซ้ำร้ายไปอีกคือมันจะไปดันซิลิโคนให้เคลื่อนตัวผิดตำแหน่งแล้วไปทะลุข้างใน การที่เราจะยืดปลายจมูกได้ค่ะ ปลายจมูกจะต้องไม่มีความตึง ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรายืดคลายกระดูกอ่อนปลายจมูก และการจะยืดคลายกระดูกอ่อนปลายจมูกได้มันก็ต้องเอาซิลิโคนที่ใส่อยู่แล้วออกมาก่อนนะ เคสที่เสริมจมูกด้วยซิลิโคนมาแล้วนะคะ อยากจะเพิ่มปลายนะ สรุปก็คือแก้ใหม่หมดรื้อใหม่หมดค่ะ